โอ้มันแสบครับพี่น้อง เป็นได้อีฟแล้วกิน สแต็กแดกตับอีฟไหมอยากพ่อเนี่ย มากาฬสินธุ์มาพ่อนี่ได้อุ้ย
กินยาละ
อย่าว่าต่อ
สถานการณ์ช่วงนี้ อันใดกินได้ต้องกินไปก่อน
มันโมแมนหรือเปล่าดิ ทำไงครับ โอ้เจียวสุดยอดครับฝีมืออันนี้แล้วครับ อืม
ยำบ่ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเตะเขาก็ลืดรถ
ผมอยาก ว้าว
คันคุย <coughs> คุยมันบ่ค่อยได้น้ำเจียว
อืม
ส่วน ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับสวัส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 ดีครับ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่อันครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับ
พอกันอีกแล้วครับ
คือเก่าครับมื้อนี้มากินเนื้อครับ
ซอยซอยเสือ
เสือ เสืออยู่หน้าครับมื้อนี้หิวข้าวครับ
<laughs> ซอยเสือซอยเสือซอยเสือ
กินข้าวเที่ยงได้ฮะเอา
กินข้าวเที่ยง
กินเลยครับเสือครับไอ้อัน นะครับอืม มาเลยครับกินข้าวเที่ยงกันครับ หลังจากที่ บ่ได้กินโดนแล้ว มันไว้ ต้มไอ้อันครับเป็นตาแซ่บครับ อืมมาครับ พี่น้อง
อันแท้บ่นี่
กันแน่ กับสามสิบกีบ นี่ตับด้วยครับเด้อ ผักกับมี หมักในใส่เลย ข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยงไอ้อันไปตัดหญ้ามาครับ ไอ้ไส้ไปตัดหญ้ามาก็เลยมาไอ้เฮา
ที่แรกว่าสิกินยาละ
อย่าว่าต่อ
สถานการณ์ช่วงนี้ อันใดกินได้ต้องกินไปก่อน
มันโมแมนหรือเปล่าดิ
<laughs>
ทำไงครับ โอ้เจียวสุดยอดครับฝีมืออันนี้แล้วครับ อืม
ยำบ่ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเตะเขาก็ลืดรถ ซอยเป็นลูกเต๋าครับ หอม กินข้าวแซ่บนอนหลับ โควิดบ่ถามหาดอกครับ นี่สุ่ม สุ่มสุ่ม
โอ้สมดีครับ ต่อเที่ยงครับ ตับหวานตับหวาน อืม
นมขาวต้องใส่ใบโหระพาน้ำตึง
จุเสือต้มสม อืม หมูมันแสบครับพี่น้อง เห็นได้อีฟแล้วกิน สแต็กแดกตับอีฟไหมอยากพ่อเนี่ย มากาฬสินธุ์มาพ่อนี่ได้อุ้ย อืม นักกลมมาได้ไงเนาะ อีฟ
ตับเป็นต้นบ่
อืม
ตั้งตับมา ขางว่าเนี่ยตั้งตับมาเลยหามป่าไปทางไหน
กินกับเจ้าสองคนเลย สองคน
ไปนะ
อืม
อืมกูได้มาปาดตอนนี้เลย
อืมสุดยอดเลย สิ้นตอนตาสด ข้ามตาสวด เว้ยหมักมันข้างผีเด้อ
อืม
อย่าละมันมันแซ่บมันแซ่บ อืม
ล่างไปบุกแกง
ร่างเนาะ <laughs>
ล่างแอลกอฮอล์ป่ะ
ว้าย อะไรก็ว่ากับแซ่บได้ อืมนี่ไหม มันก็แซ่บเลยเนาะ อยากกินเบิดเลยนะครับแต่ว่ามันขับใหญ่มันยำไม่ได้ ยำยาก อืมก็ได้เด้อ อืม แบบพริกตอน
คันคุย <coughs> คุยมันบ่ค่อยได้น้ำเจียว
อืม
ซ่อน
สุดเอา เขากำลังงามครับ ลวกไป
บ่ดาดเอา
อ๋อ ด่าเราครับ
ดังไปบ่ได้หรอกกวน มันกวนมันกวนมันไม่ควร
เอฟเฟกต์อะไร
อืม แบบมีเดียมเนาะ รู้
ฮ้อน
ต้มสมนะ
ต้มสมแซ่บแซ่บแซ่บฮ้อน
ครับซอย ลองซอยไปก่อนนะมันจะติดใจเด้อ
อืม อืม สุดยอดพี่ แบบในคลิปแรก
เอา
ครั้ง แบบไม่เดียบ สุดยอดอ่ะ
ห้อยเกลือด้วยขอศอกวะ
โอ้โห
ขอศอกหมา
นี่ด่าตัวได้ <laughs> ขอซองไหม
หน้าอย่างข้อศอกหมาโอ้โหไอ้โบแมนครับห้อยเกลือด้วยข้อศอกหมา
อืม โอ้โห โอ้โหสวยงามครับสวยงามสวยงามสวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่อง
จัดไปจัดไป อืม
ครับเบื้องด้าน มีเดียมครับ
มีเดียมมีเดียม สมอยากครับสมอยากสมอยากมาเนี่ย แต่ผมขออยากจุก่อน <laughs> ข้าว มัน ครับหวาน
ต้มส้ม
ต้มต้ม ย้อนโควิดที่ไปสัมผัสไปก็บ่ได้ไปสัมผัส สัมผัสกันอยู่สองคนเท่าเนี่ยนะว่าเนาะ ยอดยอด ยอดครับ อืมสุดพลาดเลยครับ เดี๋ยวสิไปอบรมครับ กินนี่แล้วครับวันที่สี่วันที่ห้าที่หก อบรมพุทธศิลป์ ท่องเที่ยวและกีฬา สองคนหนึ่งสิไปรางวัลอีกครับ ลงชื่อเรียบร้อยแล้ว วันที่สี่วันที่ห้า เดือนสิงหา
โตก็ว่ายังไง
พุธพฤหัสศุกร์ นี่ครับเดี๋ยวไปเอาความรู้อีกครับ ได้มาแล้วก็ไป refresh เนาะเขาเห็นไหม
ไปเอาความบันเทิง
ครับ ไป refresh สองไอ้นี่นะครับไปเขา อันนี้ฟุตซอลนี่ได้คะแนนอันดับหนึ่งนะครับคุณครู่นิวัฒน์ จากขอนแก่นมาอบรม
หมูสนามจริงสิงสนามซ้อม
คะแนนเลยครับ ฟุตซอล คะแนนอันดับหนึ่งครับ
ไปมารอบนี้อบรม
พี่ตี ฟีฟ่าตี ทิติชัย นวลจันทร์ ผู้ตัดสินอดีตฟีฟ่าเมืองไทย สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาฬสินธุ์
กินน้ำไหนก็อิ่มน้ำนั่น
ครับ ถามทิพกีบ ขั้นแท่หน้า ย่ายขาดครับ อันจุ แต่เขาว่า สองคนยังได้ถือบัตรเลยยังได้ถือบัตรเลย ไปไปมาม่าเนี่ยนางเลี้ยวบางหนากันนะครับ
กินบ่เบิด
กินบัตร อืมต้มสมเลยอันแซ่บแซ่บครับ อันผู้ใดมีโอกาสเด้อให้เราไปต้มให้กินเด้อ ต้มส้ม
รับรองว่าถือต้มแท้
อืม ต้มแบบนี้กินหลักใกล้บ้านนะครับ อืม มันก็กินเนี่ย มันยังไงเอาเนื้อนี่ ทำตาสวด
อิ่มได้บ่นี่กินหลายๆ
<laughs>
กินเขาว่ามันออกรบ
เหตุการณ์แบบว่าคนป่วย
อืม น้ำตกมวยว่ามันป่วย
<laughs> อืม ดาดเสือ ดีก็ยัง ตั้งกระทะกันนอน
แต่มันใหม่บ่
วางลงเลยครับ
น้ำกระเจี๊ยบ
น้ำกระเจี๊ยบครับ โอ้ยแสบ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  อืม แล้วพอกัน อยู่ วันที่สี่ที่หาที่หก
ในเมือง
อยู่รอบในเมืองครับ นุ่มหนากลมคนหนาแหลม สองคนสิไปอบรม ฟุตบอล
มันนอกกับเมืองครับเมือง
มันนอกของเมือง
หลงทางคือ ออกบ้านสองโมงฮอดบ้านยามไหนวะคาดว่ามันนอกกับเมือง
<laughs> ปีนี้เขาไปฟุตซอลนะ
อืม
ปีนี้ไปฟุตบอล ไปแมงทุกปีแหละครับ ความรู้มันมีมือตายครับ คันคนดี มีความรู้แล้วอยู่ซื่อๆบ่ปากบ่เตียง เขาเราคนบ่มีความรู้ เอาไว้ซื่อสังหิงพระ
แม่นครับ
นอนทับไปซื่อ ใส่หมอน อืมเดี๋ยวว่า โอ้แซ่บแซ่บ อันนี้แซ่บครับครับ เขาเรียกว่าเสือดาดไว้ เสือดาดเสือดาดเสือดาด อืม แซ่บอีหลี
อิ่มเนี่ยบัดนี้
ไปนี่บ่อย เอาท่านผมผมขออนุญาตลาเลยครับ ลานะ
ครับผม
เจอกันไหมครับวันนะ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดถูกใจ
ฝากติดตามนะครับ
ฝากติดตามให้ผมสองคนนั้นด้วยนะครับเด้อในวันหน้าเลยมากินอีก
บอก ครับผม
สวัสดีครั
สวัสดีครับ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 
บ